สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พลอยทานไข่ทอดชะอม น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิไข่ทอดชะอมแล้วมีขนมหวานด้วยนะคะ รอข้าวเปล่าค่ะนะคะ ตอนนี้อุ่นข้าวอยู่ค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยโอ้ยอยากนะคะ อร่อยอร่อยขยำข้าวนะคะ โอ้ยแสบแสบ แล้วก็มีขนมหวานนะคะ โอ้ยมันอยากอะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรมันก็อร่อยไปหมดเลย ตั้งแต่ออกเจมานะคะ กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยนะคะ ฝนก็จะตกค่ะ เอฟ ซี มืดตึ๊บเลยเดี๋ยวพี่พลอยให้ดูนะคะ นี่มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลยออกไปดูระเบียงข้างนะเอาลมมาแล้ว อุ้ย ลมมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ลมมาแล้วนู่นนู่นลมมาแล้วลมแรงด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วคุณนะคุณนะ มาแล้วมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ นะคะเดี๋ยวพี่พลอยต้องเอาอันนี้เข้ามาก่อน เดี๋ยวต้องเอาอันนี้เข้ามานะคะ ลมแรง ลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ยอุ้ยฟ้าด้วย มืดตึ๊บเลยค่ะทางนี้ก็มืดทางนี้ก็มืดมืดตึ๊บเลยนะคะ เอฟ ซี นะ มืดตึ๊บเลยพัทยานะตอนนี้นะคะ เอฟ ซี พัทยานะตอนนี้มืดตึ๊บเลยนะคะ มืดตึ๊บเลย แล้วพี่พลอยก็กำลังจะกินข้าวนะคะเดี๋ยวไปเอาพยาง เอาพยางเขาเรียกอะไรนะพยางเข้ามา คุมไว้นะคะพยางแบบว่ากั้นไว้ไม่ให้ฝนมันสาดเข้ามา แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันไม่มีอะไรเปียกข้างนอก เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นะคะรอข้าวเปล่าอยู่ตอนนี้นะคะรอข้าวเปล่าอยู่ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะออกเจมานะคะพี่พลอยอยากกินโน่นอยากกินนี่อะไรก็อร่อยไปหมดเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวรอข้าวเปล่าแป๊บนึงเดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ